แก่นิสิตทั้งหลายโดยเฉพาะอย่างยิ่งบุคคลที่อยู่เข้าใกล้ รวมถึงอุบาสกอุบาสิกาที่อยู่ในแวดวงอยู่ในแวด หมู่บ้านแวดล้อมนี้ได้รับประโยชน์คือความรู้ความเข้าใจ ในหลักปฏิบัติ และพวกเราทั้งหลาย ก็ได้ถือปฏิบัติสืบทอดกันมาจนเป็น จารีตขนบธรรมเนียมที่ดีงามจากหลักคำสอนขององค์ หลวงปู่สืบทอดตนมาจนถึงปัจจุบัน และพวกเราทั้งหลายก็จะถือประพฤติปฏิบัติ อย่างนี้ ตามที่ได้เรียนรู้ศึกษาและก็นำไปปฏิบัติจนเกิดผลให้มีจิตใจที่ซึมซับ ต่อหลักการปฏิบัติทางพระศาสนาไม่ว่าจะเป็นการให้ทานรักษาศีล โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการภาวนา พวกเราก็ได้ประพฤติปฏิบัติกันมาโดยตลอด และในวันนี้เป็นวันครบรอบ 35 ปีในการ ล่วงไปของหลวงปู่ พวกเรามารำลึกถึง วันสำคัญนี้ ทุกๆปีและก็จะถือปฏิบัติสืบต่อไป ด้วยความเคารพด้วยความนอบน้อมแด่ท่าน ทุกประการ ฉะนั้นก็ขออวยพรให้พวกเราทั้งหลาย ถือประพฤติปฏิบัติสืบต่อไปและโดยเฉพาะอย่างยิ่ง คำสอนของท่านที่พวกเราได้ รับฟังได้ยินได้ฟังมา แล้วพวกเราก็ใส่ใจที่จะนำไปประพฤติปฏิบัติให้เป็นประโยชน์แก่ตนและแล้วก็เป็นแบบอย่างให้ลูกให้หลาน ของพวกเราถือปฏิบัติเป็นประโยชน์เกื้อกูลแก่เขาในปัจจุบันและอนาคต ก็ขอให้พรให้พวกทั้งหลายดำเนินการไปตามนี้ทุกประการ ลำดับต่อไปก็รับพร ยะถา วาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิสตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันตุปนรโสยะถามณิโชติระโส ยะถา
สัพพิ ติโย วิวัชชันตุสัพ โร วินาศตุมาเต อาจวันตรายโย สุขี เท ยุโกภวะอภิวาทนาสิ เล
สเน
ยังวุธาปจายโน จัตตา ธรรมาวัฏันติอา โน สุขัง อานัง
กาเลดานันติสาปัญญา
ทัญโยเอตมัสรา
กา เลนะเดตังอริยโส
ตุภูเตสุตานิส เอ ปัสสนมนาตัสสาเว
ปุรา
โหตินาคินา เย ตัตตะอนุโมนันติ เวย
ตุง
กรุนติวา นาเตนะนากินาอุนาเตปิปุญ
สามิโน สมา
นาเนปฏิวานาจิตโต ยันตตินังมหาพรัง ปุญญานิปรโลกัสมิงปัต ถาโหนติ ปานินันติ
จะโคดัก
กินานินาสังฆเมสปฏิทิตา
เต คาตตัง
หิตายาสาทานาโสอุปกปติ โส ยติธัมโมจะยังนินสิโต เอตานะภูชาจักตาอุลาลา มารัญจะภิกขุนามนุปานินาง ตุมเหหิปุญญังปัสสุตัง
ปนา
ภะกันติ
หาตุสา
มมังคลังราคันตุสมเนวันตา สัมมาพุทธานุภาเวนัสนะ
โสติ
ภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังลัก
ตุส
มเนวันตา สัมมาธัมมานุภาเวนัส
สนา
โสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังลัก
กันตุสา
มเนวตา สัมมาสังฆานุภาเวนะสนาโสติ ภวันตุเต พยายามเก่งๆพยายามแข็งแรงไปพบน้ำมนต์แถวนั้นนี่สยันโต
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองอึ่งเป็นพ่อบ้านพ่อเมือง
ไหว้พระอาราธนาศีลห้าเป็นลำดับถัดไปนะครับ
กาเลนะ ทังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ ทังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมา
อาจิรังวัตยังกายโย อาทาวิงอภิเสสติ วันโดอเภตวิญญาโน เวระคังวาการิงการัง เอาเครื่องไทยท่านมาสาม ก็ได้ถวายนะครับสิกราบอาราธนานิมนต์พ่อแม่ครับ เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อย ครับ เป็นบุญของพี่น้องชาวบ้านบากชาววัดป่าบ้านบากของเรา นี่แหละครับครูบาอาจารย์เราเรียน ผมก็ขออภัยหลาย
ทิวัฒโน เอ วังตวังวิชโย โหหิชยาสุจยมังคะเลอปราชิตปัน สีเสปะทวิโภคะเล โต จะเส ขังธรรม อริสุปทากินังกายกัมมัง กากัมมังปทาคินังปทา มโนกัมมังปณิเท เตปทา ปทาคินานิกัตโต สัพพันตาเต ป Dakkhiṇe so atthaladdho sukhito โห buddhasāsane arogo sukhito hohi saha sabbehi ñātibhi. Sā atthaladdhā viruḷhā buddhasāsane arogā.
Dvāratayena kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu no bhante. Ete pamādena dvārattayena kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu no bhante. Dve pamādena dvārattayena kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu no bhante.
แผนกตัวแทน แผนกตัวแทน ญาติโยมสักคนสองคน จักท่านสองท่าน มาถวาย